อีกหนึ่งหัวใจสําคัญสําหรับการคุมระบาดของตลาด4มุมเมืองก็คือการตั้งโรงพยาบาลสนามในตลาดเก่านะครับรักษาผู้ป่วยโดยไม่แบ่งแยกเชื้อชาติและศาสนาภารกิจนี้ต้องอาศัยพยาบาลจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตําบลมากกว่า30แห่งในจังหวัดปทุมธานีสารคดี4มุมเมืองวันนี้จะย้อนไปดูการทํางานของพยาบาลกลุ่มนี้โดยที่มีชีวิตผู้ป่วยเป็นเดิมพันธ์ แค่คำว่าเอาตลาดเป็นธรรมามนาเนี่ยแค่นี้แค่พูแค่น,นี้นะครับผมมองว่ามันเกิดความช้าทายชาเชืน่อในใจของทุกคนที่ได้ฟังคําพูดนี้ไม่ได้อยากจะทําในตลาดนะตอนแรกหาข้างนอกเต็ไมไปหมดแต่ว่ามันไม่ลงตัวตอนสุดท้ายก็เลยเลือกทําในอาคารตลาดเก่าเป็นโซนเก่าที่แยกจากการซื้อขายปกติ17พฤษภาคม2564 โรงพยาบาลสนามบุญรักษาตลาดสี่มุมเมือง,องจังหวัดปทุมธานีพร้อมเปิดให้บริการผู้ป่วยโควิด19กลุ่มแรกกว่า400คนเขาบอกว่านี่แหละให้มาที่นี่แหละตลาดส่งนั่นแหละเราก็รู้เราก็รู้แล้วว่าต้องมาที่นี่เพราะว่าเขาก็เตรียมไว้แล้วไงก็เจ้าหน้าที่บเบ่อออกชุดออเสือส้อ10บสบชุดไงแล้วก็ของใช้ส่วนตัวอย่างเงี้ยแค่หนมาเช้าเลยนะ แต่ว่าเพื่อนๆในคณะในติ่มเลยอะเยอะมากเพื่อนอะหนูก็เข้ามานคนคนหนูก็นห,นนหน้าข้างหลสุดนู่นเลยมันเป็นการลงสนามครั้งแรกแล้วทุกคนก็ตื่นเต้นกับการที่จะได้ใส่ชุด PPE เพราะมันมันเป็นเหมือนเฮ้ยเราได้ใส่ใสใสแล้วได้ทํางานเพราะปกติคือใส่ซ้อมใส่ซ้อมใส่ซ้อมเสร็จถอดใส่ซ้อมเสร็จถอดแต่เราไม่ได้เคยใช้ใส่ชุดแล้วไปปฏิบัติงานอะไรเลยการเอาผู้ป่วยเข้าไปในในใน,ในโรงนอนของเขาอะมันต้องทําประวัติหลายๆอย่าง มันต้องมีแบบจุดลับใหม่ถ่ายรูปสักประวัติซึ่งใช้เวลามากปกติเราก็อยู่กลางแดดแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ห้องแอร์แล้วถ้าใส่ชุดอะคิดว่าทนได้อ่ะสองชั่วโมงวันแรกที่เราทำอ่ะน่าจะอยู่ที่ประมาณชั่วโมงเดียวทุกคนไปจะกายายอยู่ข้างตู้แล้วบอกพี่หนูขอน้ำหนูขอน้ำคือใกล้จะตายแล้วอะ่ะ มันไม่ได้กลัวเลยว่าฉันจะติดโควิดจากผู้ป่วยที่ล้อมรอบกลัวแค่ว่าฉันจะตายจากอากาศที่ไม่มีหายใจถ้าเป็นลมกันสามสี่คนเหงื่อออกเป็นลมกันทยายบาลผมนะครับสิ่งที่ผมเห็นก็คือผมรู้สึกว่าเราก็เจ็บเจ็บเจ็บปวดว่าเราก็สั่งเข้ามาลําบากสั่งเข้ามาเสียสละใจหนึ่งคือนับถือน้ำใจก็แพ่อให้กำลังใจเขาว่า แต่ทั้งหมดเนี่ยกำลังใจมันไม่ได้มาจากผมแล้วครับแต่จริงๆแล้วกาลังใจหมดมาจากตัวเขาเองเขาสู้ต่อเขาลุกขึ้นมาแล้วเขาก็เหงื่อเต็มตัวเขาเข้าไปต่อโยทตาลาซีม,มืมือรอเอาเว้มารับดูแลหน่วยซะมันไรสรุรแอดีหรอกลัวเดดดูแลตัวเองด้วยนะทุกคนเลยอันนั้นเราเข้าไปขค่ไหนแล้วไงเราก็ได้ที่อยู่แล้วเราก็เลยไลเลยไง หลายบัวจะได้พูดเพื่อเหีเ้ยไงเขาจะได้รู้ว่าเราเข้ามาแล้วนะคนอยู่บ้านนอกเขาก็กลัวว่าอย่างเงี้ยกลัวว่าเราจะอยู่แบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยพวกขเขาจะได้ไม่ต้องเป็นหัวไงเราก็เลยไลงง่โซ่ไงพวกเขาจะได้เห็นด้วยไงอย่างเงี้ยมันจะได้สบายใจด้วยไงงานเราจบเกือบหกโมงเกือบทุ่มอะค่ะกว่าจะดันคนกว่าจะหาเตียงให้ได้ทีนี้เนี่ยโจทย์ต่อไปคือเราจะทํายังไงให้ให้หัวหน้าทีมาช่วยเราได้เพราะโจทย์ วันอังคารต้องทำข้อมูลให้เสร็จวันอังคารคือวันที่18วันพุธทุนต้องเอ็กซเรย์ให้ได้นี่คือความมหาโหดมากคืองานข้อมูลอะม,มันเล่งรับอย่างวันแรกเนี่ยสี่ามสิบกว่าเราจะทำเทเบียนเสร็จเกือบอาทิตย์เขาก็ยังไม่ได้แอดมิขอเอเอ็นลงแอดมิลโรงพยาบาลเลยเขาก็ต้องเร่งเพราะว่าเราข้อมูลไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยปุ๊บเราก็แบบลําบากลําบากใจหวัวหน้าทีมนะคะ ถ่ายรูปสมาชิกในทีมโดยให้สมาชิกนั่งบนเตียงนะคะถ่ายให้เห็นหน้าสมาชิกและเลขเตียงนะคะส่งมาให้ด้วยค่ะประมาณห้าโมงเย็นมะแล้วก็เต้าว่าอเนพงค่ายแล้วก็ออกซิเจนมันมีวันหน้าเทงให้ไหมละ่ะแล้วก็ไปตัวแล้ก็ผู้ช่วยวันหน้าไงแล้วก็ไปตัวให้ไง วันที่4ี่ของการเปิดโรงพยาบาลสนามมีผู้ป่วยเข้ามาเพิ่มอีกกว่า200คนและทยอยมาเรื่อยๆจนเตียงที่เตรียมไว้ใกล้เต็ม งานดูแลชีวิตและสุขภาพผู้ป่วยของทีมพยาบาลจากสถานีอนามัยและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกว่า30แห่งในจังหวัดปทุมธาน,นีก็เริ่มหนักขึ้นแต่หลายคนที่ก่อนหน้านี้กักตัวอยู่บ้านและมารักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามครบ14วันกำลังจะได้กลับบ้าน แรกที่ได้ออกก็คือมันเป็นเหมือนแบบการต่อสู้เพื่อให้ได้มาเพื่อให้เขาได้กลับบ้านแล้วมันสําเร็จมันก็เลยกลายเป็นว่ามัน,เป,นเป็นความภาคภูมิใจของทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าน้ำตาจะไหละรู้สึกว่าตึ้นตันใจเป็นยังไงไม่รู้ผู้ไม่ถูกนั่นแหละเราก็เลยเอาไปเราเขาเ้าวหว้หมอไงเราก็าขอบคุณ พอพูดสิ่งพูอยังไงมันที่ดูแลเราไงเขาก็ดูแลเราดีนะอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าเราปินสันเจ้าเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่ดูแลเราอย่างเงี้ยมันก็ดูแลเมื่อคนไทยนั่นแหละสาหรับพยาบาลเราไม่ได้สนใจว่าเขาเป็นเขาเป็นพมา่าเป็นเขมรนะเขาคือมนุษย์คนหนึง่งคือทุกคนนะ่ะเท่าเทียมกันนะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับบริการดีๆเหมือนกันให้มองโรงพยาบาลสนามแห่งเนี้ยคือชุมชนของเราการที่เราดูแลเขาก็คือเหมือนเราได้ดูแลคนในชุมชนของเรา คนคือญาติพี่น้องของเรา